ก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูมะนาวครับ มะนาวที่เพิ่งปลูกไว้ครับ ก็ อายุก็ประมาณเดือนกว่าๆครับ ปลูกไว้ได้เดือนกว่าๆครับ นี่ครับ เป็นมะนาวยักษ์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเมื่อต้นได้ขนาดแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องตัดยอดออก ตัดยอดออกแล้วก็ทำการเสียบยอดครับ เอามะนาวแป้นมาเสียบ ก็ได้ปลูกมะละกอไว้ด้วยครับ นี่ครับ แต่มะละกอรอดไม่กี่ต้นครับ ปลูกไว้ เกือบทั้งไร่ครับ ประมาณ400ต้น เหลือแค่ประมาณ100ฝาต้นน่าจะได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดมันร้อนด้วยครับ เลยทำให้ปลูกแล้วตาย แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับมะละกอ มันเป็นเชื้อราหรือว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่า มันมาตายเองทีหลังครับ ที่บ้านผมก็ไม่ได้ปลูกมานานพอสมควรแล้วครับมะละกอ นี่ครับ มันตายเองทีหลังครับ ปลูกรอดแล้วแต่มันมาตายทีหลังครับ ปลูกทีแรกก็ตายเหมือนกันครับ เลยเหลือแค่ ไม่กี่ต้นครับ ก็ เมื่อกี้ก็ สูบน้ำไปแล้วครับ สูบน้ำ ใช้หัวผีเสื้อครับนี่ครับ หัวผีเสื้อ คว่ำหัวลงครับ แล้วทำบอมที่โคนมะนาวครับ เพื่อเป็นการเซฟน้ำไปในตัวครับ เพราะว่า โลกปัจจุบันค่อนข้างไปทางแล้งครับ เท่าที่ผมสังเกตดู โลกปัจจุบันของเราค่อนข้างจะไปทางแล้งมากกว่า ฝนครับ ก็เลยต้องทำการเซฟน้ำครับ หัวผีเสื้อที่ใช้ก็ ขนาด 60 ลิตรครับ ขนาดรูขนาด6รูของมันขนาด60 ลิตรครับ ก็รูเล็กครับ เลยแล้วผมคว่ำหัวลงครับนี่ครับ ทำการคว่ำหัวลงครับ เพื่อให้น้ำลงที่เฉพาะโคนต้นพืชครับ แล้วทำบอมครับ ให้มันได้น้ำเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ก็ สามารถสูบได้ทั้งไร่พร้อมกันครับ ประมาณ 900 หัวได้ครับ ประมาณ900 หัวได้ครับ สามารถสูบพร้อมกันทั้งไร่ครับ ทั้งมะละกอและมะนาวพร้อมกันเลยครับ เพราะมันเป็นหัวรูเล็กครับ ขนาด60 ลิตร เลยทำให้สามารถเปิดได้ทั้งไร่พร้อมกันครับ โดยใช้ปั๊มน้ำ2ตัวครับ ส่วนแล้วใช้บ่อบาดาลครับ บ่อบาดาลก็ ผมเคย รีวิวไปแล้วครับ ผมเจาะพ่วงกันหลายลูกครับ แต่ว่าใช้มอเตอร์1ตัว ดูด แต่พ่วงกันหลายลูกครับ ทำให้น้ำออกแรงออกดี แล้วก็ขาดยากครับ พอหน้าแล้ง ขาดยากกว่าเดิมครับ ก็ มะละกอก็ตายเยอะครับ นี่ครับ ตายเยอะครับ ก็มีรอดบ้าง มะนาวก็อายุ1เดือนกว่าครับ เป็นบางจุดครับ บางจุดที่ดินไม่ดีก็ไม่ค่อยเกิดครับ ไม่ค่อยโตครับ ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ประมาณ4ครั้งครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณ4ครั้งครับ ก็ มะละกอที่ตายก็เดี๋ยวก็จะทำการ มาปลูกซ่อมบ้างครับ ก็ ไม่ง่ายเลยครับ อาชีพเกษตร การที่จะทำอาชีพเกษตรให้ประสบความสำเร็จนั้น ถือว่าไม่ง่ายครับ ก็ เกษตรกรท่านใดที่เป็นมือใหม่ ที่ เดิมทำงาน มีงานทำที่แน่นอนอยู่แล้ว อย่างข้าราชการหรือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ ถ้าจะออกมาทำเกษตร ผมขอแนะนำว่าให้ศึกษาให้ดีก่อนครับ เพราะว่าการทำเกษตรไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่า มันอาจจะ ได้รับผลกระทบจากโรคและแมลงได้ครับ แล้วก็ฝนฟ้าอากาศอีกครับ ก็ที่บ้านผมก็ ทำแบบ ประหยัดครับ ก็ไม่อย่างแรกคือ ที่ช่วยให้ประหยัดไปได้เยอะคือ ไม่ได้จ้างคนงานครับ ก็ทำกันเองครับ ก็ทำกันเอง3คนครับ ก็ผมก็เรียนจบ มาแล้วก็จบป.ตรีมาแล้วก็ ออกมาช่วยที่บ้านทำไร่ครับ ส่วนน้องชายก็ เขา สอบ รับราชการได้ครับ ก็เลย ไปเป็นข้าราชการครับ ก็ไปคนละทางครับ ส่วนผมทำไร่ก็ ทำกัน3คนครับ พ่อกับแม่แล้วก็ผมครับ อย่างแรกที่ผมไม่เหมือนกับ ชาวไร่แถวบ้านผมคนอื่นรายบ้านอื่นคือ ผมจะ ไม่ได้จ้างคนงานครับ ทำกันเองครับ คือว่า เอาเท่าที่ได้ครับ ก็มีเสียหายบ้างครับทำไม่ทัน ก็ ทำไม่ทันก็มีเสียหายบ้างครับ แต่ว่า พอมาคิดดูแล้ว มันเหลือครับ รายได้ต่อปี พอเหลือเงินเก็บต่อปี ก็ เหลือทุกปีแหละครับ ก็เหลือเงินเก็บต่อปีทุกปีแหละครับ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก ที่เราไม่ได้จ้างคนงานครับ เพราะว่า อย่าง เกษตรกรท่านอื่นแถวบ้านผมก็ เขาจ้างคนงาน เขาต้องจ่ายเป็นรายเดือนครับ ถึงแม้จะเป็นคนงานต่างด้าวก็เถอะ ก็ หลายบาทอยู่ครับ ถ้าเราคิด ตรงส่วนนั้น ถ้าเราคิด เงินที่เขาจ้างคนงานตรงส่วนนั้น รวมกันหมด ภายใน1ปี ก็ หลายแสนอยู่ครับ ส่วนที่บ้านผมก็ ถ้าขายของได้มาเท่าไหร่ก็ ถ้าเหลือจากกินเหลือจากที่กินใช้แล้วก็ ลงทุน ก็เป็นอันว่าเหลือครับเหลือเต็มๆครับ พอเหลือเต็มๆก็ ผมกล้าพูดเลยครับว่าการจ้างคนงาน เกษตรกรท่านอื่นที่จ้างคนงาน ที่ผม เห็นหลายรายนั้น รายได้เหลือเก็บที่เหลือเก็บต่อปี อาจจะสู้ที่บ้านผมไม่ได้ครับ ส่วนเงินที่ผมเหลือตรงที่ไม่ได้จ้างคนงานนี้ก็ เอามาซื้อของใช้ซื้อ รถไถซื้ออะไร ได้ครับ หรือว่าเก็บไว้ก็ไม่เสียหายอะไรครับ ก็ถือว่า รายได้ ต่อปีไม่แน่นอนครับสำหรับที่บ้านผม ก็ มันเหลือจากที่บางปีก็เหลือเยอะครับ บางปีก็เหลือน้อยครับ แต่ส่วนเกษตรกรท่านอื่นบางท่านที่เขาจ้างคนงานเยอะๆก็ อาจจะ ได้เยอะแต่พอเงินเหลือสิ้นปีแล้ว ผลปรากฏว่า อาจจะเหลือไม่เท่าที่บ้านผมครับ ถึงแม้ว่าที่บ้านผมอาจจะ ได้รายได้น้อยกว่า เขาก็เถอะ ก็ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าบางเกษตรกรบางท่านเขา ไม่สามารถทำได้ครับ เพราะว่าเขาจำนวน คนของเขาอาจจะไม่พอหรือสุขภาพร่างกายของเขาไม่แข็งแรง แต่ว่า เขาก็ต้องจ้างครับ เพราะไม่อย่างนั้นเขาทำไม่ได้ครับ ตัวอย่างเช่น การสูบน้ำครับ แต่ละแปลงของที่บ้านผมนั้น ก็ สามารถสูบพร้อมกันหมดเลยทั้งไร่ได้ครับ ก็สามารถเปิดพร้อมกันทั้งหมดเลยทั้งไร่ครับ ก็คือว่าแล้วเวลาที่ใช้เปิดในการสูบ ผมจะใช้เวลาสูบน้ำแค่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ ทั้งแปลงประมาณครึ่งชั่วโมงครับเสร็จครับ โดยที่ สามารถ ไปทำอย่างอื่นได้ครับ หรือแม้กระทั่ง ขณะเก็บมะนาวก็สามารถสูบน้ำได้ครับ เพราะว่า ในไร่อื่นของผมนั้น ผม จะสูบน้ำเฉพาะโคนแบบนี้ครับ ส่วนมะนาวที่เก็บผมก็เก็บข้างนอกครับ พอสอยตกลงมาก็เก็บข้างนอกครับ ในโคนก็สูบน้ำไปได้ครับ ก็มัน เนี่ยก็ วิธีใครวิธีมันครับ ก็ไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าเกษตรกรท่านอื่นเขาอาจจะต้อง แบ่งเปิดเป็นโซนโซนครับ ลำพังถ้าเขาปลูกหลายแห่งแบบที่บ้านผมก็ ลำพังถ้าเขา สูบน้ำ ก็ใช้เวลาเป็นวันแล้วครับ วิ่งเปิดไร่นู้นบ้างไร่นี้บ้าง คอยเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนประตูน้ำเปลี่ยนวาล์วเป็นโซนโซนครับ ครับก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วน FC ท่านใดที่ชื่นชอบรถไถเล็ก ก็เดี๋ยวก็พอมีงานผมก็จะอัพคลิปลงครับ เพราะว่า รอให้มีงานก่อนครับ ครับก็ถ้าไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ